บริษัทสหกรุงทองเทรดดิ้งจำกัดนะคะผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแบรนด์นาฬิกา Titoni จัดงานเปิดตัวนาฬิกาสปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุด Seascoper สามร้อย DLC Black Edition ที่มาพร้อมกับความเที่ยงตรงนะคะระดับโครโนมิเตอร์สำหรับผู้ที่หลงใหลและเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักในการผจญภัยและก็การทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะและยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่แข็งแกร่งสปอร์ตและก็ฟังก์ชันการใช้งานที่ถูกรังสรรค์มาเพื่อทุกสภาวะภายในงานสยามพารากอน Watch Expo สองพันยี่สิบสาม นะคะ ณ บริเวณชั้น หนึ่ง แฟชั่นฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอน ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ แปด สิงหาคมนี้ โดยภายในงานนะคะได้รับเกียรติจากคุณยุทธพล ผู้บริหารบริษัทสหกรุงทองเทรดดิ้งจำกัด พร้อมด้วยดีเจพุฒนะคะ แล้วก็คุณจ๊อบมาร์ติน เข้าร่วมงานและร่วมพูดคุยถึงไลฟ์สไตล์นะคะ มุมมองในการเลือกนาฬิกาคู่ใจภายในงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มาเอ่อร่วมงานกับแบรนด์นาฬิกานะครับเก่าแก่มากครับจากสวิตครับชื่อแบรนด์ว่า Titoni ครับวันนี้ตัวเรือนที่พุฒใส่เนี่ยนะครับก็เป็นเอ่อ limited edition นะครับตัวเรือนเป็นเป็นสีดำนะครับก็เป็นเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับเหมาะกับเราด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเป็นคนชอบอะไรที่มีความสปอร์ตแล้วก็ตัวสายนี่เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น เอ่อเป็นคาร์บอนสีดำก็เหมาะกับเราเป็นคนชอบสีดำอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนชอบออกกำลังกายด้วยใส่ออกกำลังกายได้ ใส่ออกงานอีเวนต์ได้ ใส่กับชุดสูทคือสามารถใส่ได้ทุกๆโอกาสครับ สบายนะครับคืออย่างตัวเรือนที่พุฒใส่นี้นะก็เป็นเป็นสีดำน้ำหนักเบา ครับผมสาวๆก็ใส่ได้ ถ้าอย่างคุณภรรยาอยากใส่เราก็เราก็ให้เขาใส่ได้ เพราะว่าตัว limited ที่บอกว่ามี ห้าร้อย เรือนในโลก อยู่ที่เราเรือนหนึ่งแล้วที่บ้านเอ่อกล่องเขา หรูหราสวยงามมากมีสายผ้าอีกอันหนึ่งถ้าคุณจุ๋ยแบบอาจจะไม่ชอบสายนี้ก็เปลี่ยนเป็นสายผ้าให้เขาใส่ได้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเอ่อนาฬิกานะครับก็ฝาก Titoni ด้วยนะครับ อย่างเอ่อนาฬิกาที่พุฒใส่นี่ก็เป็น Seascoper นะครับเป็นเอ่อรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากจาก Titoni เลยนะครับ ก็เป็นแบรนด์จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นธุรกิจในครอบครัวของชาวสวิสนะครับ ก็ ร้อยสี่ ปีนะครับ มี ห้าร้อย เรือนในโลกเท่านั้นนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากลองว่าดีไซน์เป็นยังไงเข้ากับเราไหมก็แวะมาได้เลยนะครับ ที่บูธของ Titoni ครับ
คุณผู้ชมสามารถสัมผัสกับนาฬิกาสปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ Seascoper สามร้อย DLC Black Edition จากแบรนด์ Titoni นะคะได้แล้ววันนี้ที่งานสยามพารากอน Watch Expo สองพันยี่สิบสาม หรือดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์รวมไปถึง Facebook Fanpage ของทางแบรนด์ได้เลยนะคะ